สุขภาพได้ในราคาที่โอ้โหถูกมากอะนะคะอันเนี้ยเห็นไหมบอกว่าปกติมันต้องอยู่บนเทือกเขาสูง 9,000 ถึง 16,000 ฟุตนะคะแล้วก็ถั่งเช่ามันก็มีมากกว่า 200 สายพันธุ์ แต่สายพันธุ์ที่ดีที่สุดที่มีสารสำคัญสูงสุด ก็คือต้องเป็นสายพันธุ์ CS4 เท่านั้นนะคะ Sinensis นะคะ Cordymax CS4 เป็นหนึ่งใน 5 ผลิตภัณฑ์ Pharmanex ที่ได้รับรองคุณภาพทางชีวเทคโนโลยีแห่งชาติโดยรัฐบาลไต้หวัน อยู่ในหนังสือ PDR Physician Desk Reference ด้วยนะคะ <coughs> มีหลายคนบอกว่ากินถั่งเช่าแบบนี้ มันจะไปดีกว่าการกินถั่งเช่าเป็นตัวตัวได้ยังไง มีใครเคยบอกไหมคะ มีเขาเชื่อว่าโหถังคือพี่ชายดิฉันเองเนี่ยแหละ <laughs> นะลูกพี่ลูกน้องรู้สึกว่าการไปซื้อถั่งเช่าเป็นตัวตัวกินต้มกินเนี่ยมันได้อะไรมากกว่า แต่จริงๆแล้วทุกสมุนไพรในโลกนี้นะคะ มีสิ่งที่ดีและมีสิ่งที่เป็นโทษอยู่ในตัวของมันเองนะคะถ้าเรากินสิ่งที่ดีกินเป็นแบบนี้เข้าไปมันไม่ได้มีการสกัดอะไรไปเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเราได้ทั้งคุณและโทษได้คุณและโทษได้คุณและโทษนะคะ เหมือนกับการกินชาเขียวที่คนบอกว่าโอ๊ยกินเป็นแคปซูลแบบนี้จะไปสู้กินเป็นแก้วๆอย่างนี้ได้ยังไง กินเป็นแก้วๆคุณก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ได้คาเฟอีนเหมือนกันนะแต่ของเราเองเนี่ยคือสกัดเอาเฉพาะสิ่งที่ดีไว้ สิ่งที่เป็นโทษเอาออกให้หมดนะคะแล้วก็ไม่มีสารกระตุ้น ไม่มีสารอย่างอื่นเจือปนเป็นถั่งเช่า 100%นะคะ ตะกี้บอกแล้วว่าเห็ดถั่งเช่าหรือเห็ด Cordyceps sinensis เนี่ยมีมากกว่า 200 สายพันธุ์ แต่สายพันธุ์ CS4 เป็นสายพันธุ์ที่ให้สารสำคัญนะช่วยบำรุงและเสริมสมรรถภาพในร่างกายมากกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นผลงานวิจัยที่มันมายืนยันอีกทีหนึ่งนะ พูดอีกครั้งหนึ่งตะกี้มันมีบางอย่างที่ไม่ได้บอกไป เช่น เรื่องของส่งเสริมสมรรถภาพทางเพศนะคะเห็นชัดเจนเมื่อทานต่อเนื่อง 3 สัปดาห์ อยากมีสมรรถภาพทางเพศที่ดีในระยะยาวทานตลอดชีวิต นะคะเพิ่มออกซิเจนในปอด มันถึงทำให้เราอ่ะไม่เหน็ดเหนื่อยง่าย ตอนแรกๆเนี่ยมาทำ Nu Skin ใหม่ๆ ไม่ได้ทาน Cordymax เพราะเราไม่เข้าใจเราคิดว่ามันมีไว้เฉพาะนักกีฬาเท่านั้นนะเพราะอ่านเนี่ยเห็นเป็น testimonial เป็นนักกีฬา แต่พอได้เข้ามา training แฟบนะ โอ้โหแบบ ต้องกิน แล้วตั้งแต่วันที่ทำ ARO ถั่งเช่าของ Cordymax เนี่ยนะคะ เชื่อไหมค่าสารต้านทางบ้านเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็กินกันมาอย่างต่อเนื่องก็ร่วมร่วมเป็น 10 ปีแล้วไม่เคยหยุดนะคะ ก็เนี่ยเห็นไหม ฟื้นตัวจากการใช้กำลังร่างกายอย่างหนักก็คือพวกนักกีฬานั่นเองมันสามารถฟื้นตัวได้เร็วนะคะเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระสำคัญเพิ่มไขมันดีคือตัว HDL และลดไขมันไม่ดีตัวหนูเองกล้ายืนยันได้นะคือตรวจสุขภาพร่างกายมาเนี่ยค่าไขมันดีเกินมาตรฐานคือหมอจะบอกเลยว่าถ้าคุณมีค่า HDL เกินมาตรฐานแบบนี้คุณอายุยืนยาวแน่นอนหรือสมมุติว่าเราอาจจะยังคือเราก็มีนิสัยที่ไม่ดีบ้างเช่นเราก็ชอบกินอาหารที่ยังติดการกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์บ้างเราก็อาจจะมี LDL เข้ามาบ้างแต่คุณเข้าใจไหมว่าถ้าคุณ HDL สูงและ LDL คุณก็อาจจะปริ่มๆมันก็ยังรู้สึกดีแต่ถ้าคุณ LDL ก็สูง HDL ก็ต่ำอันนี้ก็ตายไวแน่นอนนะคะ นะแล้วก็อันนี้ช่วยเสริมความฟิตสมรรถภาพให้กับผู้สูงอายุด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือด้วยเหตุผลทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เราจะไม่กินถั่งเช่านะคะ โอเคอันนี้ผ่านไปเลยละกันนะคะส่งเสริมสมรรถภาพของร่างกายเรานะคะ และด้วยมาตรฐานการผลิตซึ่งบอกได้เลยว่ามาตรฐานการผลิตของเราสูงที่สุดในโลกคือมาตรฐาน 6S สูงกว่ามาตรฐานการผลิตยานะคะซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดให้ดูในอันนี้ นะ คือ อย่างเรื่องของ selection นะคะอันเนี้ยบอกได้เลยว่าของเราไม่ได้มีฟาร์มเป็นของตัวเองนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วสมุนไพรแต่ละอย่างมันจะดีที่สุดก็คือมันอยู่ในแหล่งของมันที่มีพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์สภาพอากาศในแบบที่เขาจะอยู่ได้ไม่ใช่เอาทุกอย่างมาอยู่ในฟาร์มของตัวเองอันนี้ของเราเนี่ยทุกอย่างคัดจากแหล่งพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกมาจากธรรมชาตินะคะ เนี่ยแหล่งวัตถุดิบข้อนี้แหละที่ยาไม่มีแน่นอนยาไม่มีแหล่งวัตถุดิบเพราะยาเป็นสารเคมี 100% แต่ของเราเนี่ยนะคะคือมาจากแหล่งพันธุ์ธรรมชาติโดยคัดเลือกจากสารนะคะคุณภาพความเข้มข้นในการที่เอาไปใช้ในการผลิตนะคะมีความเฉพาะเจาะจงหรือ specification นะคะสารออกฤทธิ์ส่วนผสมในผลิตภัณฑ์หลักเกณฑ์ในการผลิตนะคะมาตรฐานในการผลิตอันนี้ให้มั่นใจได้ว่าทุกแคปซูลคือมาตรฐานการผลิตเดียวกันในนี้เขาบอกเลยนะว่า ได้มีการทดลองผลิตภัณฑ์ทุกตัวภายหลังการผลิต ค่าของระดับน้ำตาลสูงแล้วเขาก็ต้องหาหมอทุกทุกเดือนนะคะอันนี้คือพอดีเพิ่งนึกได้เนาะว่าเราควรจะเอาค่ามาโชว์เนาะคือก็สามารถ คือเคลมได้เลยว่าหลังจากทานคอดีแม็กไปอะค่ะเขาตื่นเต้นมากว่าค่าระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติได้นะคะ เนี่ยแล้วก็อันนี้นะคะก็เกิดเนี่ยเป็นการศึกษาเรื่องของการลดไขมันไม่ดี แล้วก็การเพิ่มไขมันดี ซึ่งจริงๆจะบอกว่า โดยชีวิตประจำวันของคนไทยอ่ะ มันเอาจริงๆนะถ้าคุณไม่ได้ดูแลตัวเองแบบ strict มากๆเนี่ยยังไงอะค่าไขมันไม่ดีเยอะแน่นอน เพราะว่าอาหารในประเทศไทยฮะของทอดของมันโอ้แล้วมันก็เป็นของอร่อย <laughs> นึกออกไหมคะ มันเป็นของอร่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ในชีวิตประจำวันเราทุกวันน่ะเราเลี่ยงยากมากนะ มันก็ทำให้ค่าไขมันไม่ดีมันเยอะอยู่แล้วแหละนะคะการที่จะทำให้ค่าไขมันดีได้เนี่ยโอ้โหมันต้องเกิดจากการที่คุณดูแลตัวเองกินอาหารที่ดีต่อร่างกาย แล้วก็กินอาหารที่มันสามารถเพิ่มไขมันดีได้ รวมถึงการออกกำลังกายด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเรามีตัวช่วยในการทำให้ค่าไขมันดีมันเพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยแบบนี้ดีไหมคะ ดีนะโอ้โหก็มันทำไมเยอะขนาดนี้วะ <laughs> ความเสี่ยงในภาวะหลอดเลือดตีบตันโอ้โหซึ่งอันนี้เป็นโรคสุดฮิตเลยอ่ะเป็นโรคสุดฮิตของคนไทยอะค่ะแล้วมันเป็นโรคเขาเรียกมันเป็นภัยเงียบเรื่องของเนี่ยช่วยดูแลปอดนะให้ดูดซึมออกซิเจนได้ดีขึ้นนะคะช่วยเพิ่มสมรรถภาพในการออกกำลังกายได้มากขึ้นลดความอ่อนล้าในการออกกำลังกายจริงๆเนี่ยมีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้ค่อยมีความเชื่อในเรื่องอาหารเสริมมากเป็นผู้บริหารระดับสูงเงินเดือนหลักหลายแสนนะคะเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ ทำงานหนักเลิกดึกมีความเครียดดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่นะคะ ครบทุกอย่าง แล้วก็ทานไวสแปนของเราทานคอร์ดีแมกของเราคือเขาพูดอะไรไม่ได้นะเขาไม่ได้รู้ตอนแรกเขาบอกว่าไม่รู้สึกไม่รู้สึกแต่มาวัดค่าสารต้านค่าก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตลอดอะนะเอาจริงๆ แต่ของเขาเยอะอะแล้วอะไรรู้ป่ะเขาก็แบบเหมือนรู้สึกก็กินแล้วก็เสียดายตังค์แต่ว่าแบบแต่ถ้าไม่กินพี่เขาพูดคำเดียวสั้นๆนะมันไม่ดีดน่ะ เข้าใจไหมคำเดียวจบมันไม่ดีด วัยรุ่นเข้าใจกันใช่ไหมคะ คนที่ไม่วัยรุ่นเข้าใจกันไหมคะ คือมันไม่เหนื่อยมันไม่อ่อนเพลียมันแบบ มันฟิตอยู่ตลอดเวลาคือมันนั่นแหละมันดีนะคะแล้วเขาก็กินมาอย่างต่อเนื่องคือทานควบคู่ไวสแปนกับคอร์